สวัสดีครับเพื่อนๆชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มา ชมกันอีกนะครับ ในพระปิดตานะครับ ชุดนี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมทั้งนั้นเลย ถือว่าเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับ เบญจภาคีนะครับ ต้องบอกว่าหายากมาก หายากสุดๆนะครับ วันนี้เรามาแบ่งปันกันบูชานะครับ สนใจท่านก็กิ้งก้างมา ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หนึ่ง หก เก้า เก้า สอง สี่ นะครับ hirunamulet นะครับ อ่า นี่ โอ้โห จัดไปครับด้วยองค์แรกครับ เป็นไง องค์นี้ ปิดตานะครับ เขาบอกว่าพิมพ์ชลูดนะ ถักเชือก งานเก่าโบราณมากเลยครับ นี่งานเก่าโบราณมากเลย นะครับ สวยงามมาก ดูได้ด้วยตาเปล่านะครับ ไม่ต้องลงกล้องลงกล้องเลยขยายกันให้เห็นเห็นนะครับ เนื้อแห้งหดเหี่ยวนะครับ แล้วก็จุ่มรัก รักก็มีการแห้งหดเหี่ยว นะครับ ปิดตานะครับ นี่มีเขียนชื่อติดไว้ด้วยนะครับ กันลืมนะครับ กันลืม นะ กันลืมนะครับ อ่ะ องค์แรกผ่านไปครับ สนใจก็แคปหน้าจอมานะครับ กิ้งก้างกันมาได้นะครับ สอบถามราคากันได้นะครับ พระราคาหลักล้านนะ ผมต้องบอกว่าหนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนี้ไม่ใช่ พระเครื่องราคาถูกนะครับ อ่า เป็นสมบัติเจ้าคุณปู่ สังเกตว่าพระเนี่ยจะไม่มีการใช้เลยนะ นะครับ พระนี่แห้งเก่านะครับ ดูพระแห้ง ธรรมชาติมากนะครับ เก็บได้ดีนะครับ อันนี้เป็นผิด อ่า ก็เรียกว่าพิมพ์ปั้นนะครับ พิมพ์ปั้น นะครับ นี่ สมัยปู่เขียนชื่อไว้นะครับ ผมถามว่าทำไมเขาเขียนไว้งี้ อ๋อ รู้ได้ไงปู่เขียนชื่อติดไว้ครับ เขามาเขียนใหม่นะครับ อ่า เป็นพิมพ์ปั้นนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ สามารถตรวจสอบได้พระในยุคนั้นนะครับ ไม่ยากนะครับ ขอให้เป็นพระแท้ก็พอนะครับ อ่า บางทีผมยังมองไปในอะไรนี่ วัดปากทะเลเนาะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันวัดปากทะเลเนี่ยยิ่งดีไปใหญ่เลย เห็นไหม นะครับ เราดูความแห้งเก่านะครับ ชอบองค์นี้แคลกมานะครับ ยิงกลางกันมาได้นะครับ สอบถามราคาได้ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก เก้า เก้า สอง สี่ นะครับ อ่ะ จัดไปอีกครับใกล้มือ อ่า องค์นี้เหมือนกันนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ถักนะ นะครับ พิมพ์ชลูดถักเชือกนะครับ นี่นะ แห้งเก่า สวยมากนะครับ เนี่ยแท้ตาเปล่า เนี่ยท่านดูพระเลยครับ ความแห้งหดเหี่ยวของเนื้อพระของรักนะครับ แล้วดูของเชือกที่ถักเลยครับ โอ้แห้ง แห้งจะไม่รู้ยังไงนะครับ คือปลอมเนี่ย สามสี่สิบปีเนี่ย ไม่มีทางแล้วครับ จะแห้งทันครับ แล้วลงรักเนี่ย รักเยิ้มมันเงาแน่นอนนะครับ ไม่มีทางจะแห้งถึงนะครับ ผมว่ามีต้องอายุอย่างน้อยร้อยปีนะครับเนี่ย หรือไม่ต่ำกว่า แปดสิบเก้าสิบ ปีนั่นไป นะครับ ใช่ไหมอ่ะ หลวงพ่อเอี่ยมนะครับ ปิดตาหลวงพ่อเอี่ยมนะครับ พุทธคุณรอบด้าน ต้องบอกว่าพุทธคุณรอบด้านนะครับ หาของแท้ยากยิ่งกระไรนักนือนะครับ ผมต้องบอกเลยหาดูยากนะครับ อันนี้ได้จากคนพื้นที่มาเลยครับ คนพื้นที่นะครับ เจ้าคุณปู่นะครับ อยู่บ้านอยู่ใกล้วัดนะครับ อ่า เอ่ยนามนิดนึงนะครับ เอาไม่เอ่ยนามใบ้ๆเอาแล้วกัน เขาก็เป็นเจ้าของท่าน้ำนนท์นะครับ ท่าเรือ อยู่นนทบุรีนี่เองนะครับก็อยู่ใกล้วัดวาอารามนะครับสมัยเจ้าคุณปู่และทันท่านด้วยนะ นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ถักเชือกเต็มนะครับแล้วก็จุ่มรัก ถักเชือกทั้งองค์เลยดูมีความเก่า นะครับเล่นพระเก่าต้องดูความเก่านะครับหาความเก่าให้เจอถ้ายิงเขาเรียกว่าอะไรยิ่งลงกล้องพันเอ็กนี่โอ้โห การเกิด ไอ้อะลาโกไนท์นะ การเปลี่ยนแปลงของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับเป็นอะลาโกไนท์ได้นะครับ สวยงามนะครับองค์นี้นะครับถักเชือกนะครับอ่าก็กันลืมนะกันลืมคนเฒ่าคนแก่เขากันลืมนะครับอันนี้ก็ยังปิดตานะครับอ่าพิมพ์ตุ๊กตานี่อ่าเขาจดไว้นะครับ นะฮะอ้าวแล้วแต่นะครับมีหลายพิมพ์ต้องบอกว่าหลายพิมพ์องค์นี้น่าจะลงกุนะเคยทำคลิปไปบ้างนะครับเนื้อเนื้อหาลักษณะนี้นะลงรักจีนนะเขาบอกรักน้ำเกี้ยงรักแดงๆออกแดงๆดำๆอะไรเนี่ยนะนะครับแล้วก็มีคราบไขคราบกุนะครับก็มีลงกุนะครับแต่กุสองพัน เอ่อเท่าไหร่อ่ะ สามร้อยเอ้ยสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้านะครับแต่พันแต่กุสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ใช่ป่ะเอ้ยไม่ใช่ดิอันนั้นมันวันมรณะหลวงปู่ขอโทษทีนะครับขอโทษที ปีที่มรณะอันนั้นแต่ว่าสร้างกู่เนี่ยสองสาม สองสี่โอ้ยมัวแล้วผมสองสี่ สองสี่สามเก้าเออสองสี่สามเก้านะครับอ้าวไม่เป็นไรนะครับต้องขออภัยกันนะครับ อ่ะดูภาพสวยๆครับชอบองค์นี้แคปมาแคปหน้าจอมานะครับทักทายกันมาได้นะครับจัดไปอีกหนึ่งองค์ครับพิมพ์นี้ถักเชือกใครชอบแบบนี้นะดูมีมนต์ขลังดูมีเสน่ห์ดีนะครับดูเข้มขลังดีดูถักเชือกเต็มแล้วมีแบบถักหูไว้ร้อยเลยนะเหมือนสมัยโบราณนะครับพิมพ์นี้ลักษณะเหมือนพิมพ์ตะภาพนะเล็กๆนะครับก็หนึ่งในหลวงปู่เอี่ยมเหมือนกันนะครับหลวงปู่เอี่ยม เก่าแน่นอนครับถึงยุคแน่นอนครับดูดูได้ด้วยตาเปล่านะครับความเก่าเราแยกได้นะครับแยกแยะความเก่าอ่าองค์นี้องค์หนึ่งนะองค์นี้ก็ถักเชือกเต็มนะครับองค์นี้ถักเชือกเต็มเหมือนกันนะครับ อ่าถ้าชอบองค์นี้แคปมานะครับท่านชอบองค์ไหนท่านแคปมานะครับ อ่าจัดไปครับโอ้โหองค์นี้ต้องบอกว่าพิมพ์จัมโบ้นะอันนี้พิมพ์จัมโบ้นะครับ องค์นี้ใหญ่นะนะครับผมบอกว่าองค์นี้ใหญ่เลย อ่ากี่เซนเนาะกี่เซนอ่า โอ้สี่เซนนะสูงประมาณสี่เซนนะครับสี่เซน ถือว่าองค์นี้ใหญ่นะครับพิมพ์จัมโบ้นะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูง โอ้ยเนื้อแห้งเก่า ไม่ต้องบรรยายเลยครับเนี่ย การแห้งหดเหี่ยวท่านดูความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่เล่นพระเก่าเอาแบบนี้นะ นะครับ เนื้อหาแห้งหดเฉียวแบบนี้เลยนะครับ ไม่ใช่เรียบตึงนะเรียบตึงมันมันไม่ใช่เรียบตึงนะท่านต้องดูดีๆนะครับเรียบตึงอ่ะ ต้องระวังนะครับ พระเก๊มีกันเยอะแยะมากมายนะครับในโซเชียลนะครับยิ่งพวก พ่อค้าทั้งหลายแหล่นะนะโหปั่นราคาสร้างกระแสเข้าไปนะครับดูพระด้วยตาครับไม่ใช่ด้วยหูยิ่งศึกษายิ่งรู้นะว่ายังไม่รู้อีกเยอะสามารถชมคลิปเต็มได้ช่อง hirunamulet นะครับ มีการบรรยายไว้มีการลงเนื้อไว้นะครับให้ดูนะครับวิธีการต่างๆเชิงช่าง จัดไปครับเอาลืมบอกครับชอบองค์นี้แคปมาใครชอบแบบจัมโบ้ นะจัมโบ้นะครับองค์ใหญ่สี่เซนสวยงามนะครับใครชอบองค์นี้แคปมานะราคาไม่ใช่ถูกจนเกินไปแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับเอาตามความเหมาะสมนะราคาตกลงกันได้นะครับ ราคามูลค่าอยู่หลักล้านนะครับผมต้องบอกอย่างนี้หลักล้านเลยนะตลาดเขาอยู่หลักล้านนะครับถ้าเราอยากจับต้องได้ก็โทรมาคุยกันนะครับไหวแค่ไหนก็ว่ากันนะครับองค์นี้ถักเชือกเต็มอ่าองค์นี้ยังใส่จะไม่ได้จุ่มรักนะ ทาบางๆหรือเปล่านะเนี่ย นะครับ นี่นะลงรักเยอะหน่อย อันนี้อาจจะลงน้อยนะบางๆหน่อยนะครับก็มีความเก่าเข้มขลังดีครับอย่างนี้ถักเต็มดูเข้มขลังดีรักษาสภาพองค์พระนะครับ อ่า จัดไปอีกครับอ้าวพิมพ์นี้อีกพิมพ์นึงครับพิมพ์นี้ก็พิมพ์ตุ๊กตานะก็พิมพ์ไว้นะพิมพ์ตุ๊กตานะครับอ่าหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงใครชอบแบบนี้นะลงรักจีนดูคาบไข เนาะมีคาบไขคาบกุนะครับพระมีลงกุนะครับอ่าเจดีย์สร้างเสร็จสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้านะยี่สิบปีหลวงปู่ก็มรณภาพนะครับ นี่ท่านดู การเกิดไขนะครับผมทำคลิปไว้แล้วนะติดตามในช่องhirunamuletได้นะครับดูเนื้อหาได้นะครับ อ่าวันนี้ก็ออกมาแบ่งให้บูชากันนะครับสนใจก็กิ้งกลางศูนย์หกสี่ เจ็ดหก เก้าเก้าสองสี่นะครับ อ้าวใครชอบแบบนี้หน่อยนะครับนี่โอ้โหลักล่อนเปิดนะเห็นเนื้อในเลยนี่เห็นเนื้อผงพุทธคุณเลยนะครับ เนื้อผงผสมว่านนะ นะครับแล้วก็จุ่มรัก มีความแห้งเก่านะครับแห้งหดเหี่ยวดูเนื้อนะครับแห้งแตก เป็นธรรมชาติมากนะครับเป็นธรรมชาติมากรักหลุดล่อน นะครับสมัยก่อนเขาบอกว่ารักจีนนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจีนนะจะเข้ามาค้าขายกับบ้านเรานะครับ นะครับออกแดงๆน้ำตาลอย่างนี้นะ อ่ะ โอเคชอบองค์นี้ก็แคปมานะครับชอบองค์นี้ก็แคปมา จัดไปอีกหนึ่งองค์ครับอ้าวพิมพ์เดียวกันเนื้อเดียวกันเลยนะครับนี่เรารักหลุดล่อนเหมือนกันเลยนะถ้าชอบองค์นี้ก็แคปมาเช่นกัน นะครับเพราะว่าคนบรรยายก็ไม่สามารถจำได้นะว่าองค์ไหนเป็นองค์ไหนนะองค์นี้ก็แคปองค์นี้มานะครับถ้าชอบองค์นี้ก็แคปองค์นี้ นะครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงผมบอกไว้เลยว่าเก่าเก่าแท้แน่นอนนะครับเก่าแท้แน่นอน นะ หลายคนมี มีมาถามผมทำไมพระไม่เหมือนของเอ่อพวกสายห้างก็เลยก็บอกเอา ผมจะรู้ได้ไงถ้าสายห้างมันพระเก๊ผมจะเหมือนเขาไหมล่ะ แล้วนี่เป็นพระเก็บนะครับเป็นพระเก็บพระไม่เคยออกสู่สายตาประชาชนเลยนะครับเป็นพระเก็บ โอ้โหองค์นี้จริงๆผมชอบเลยนะโอ้แขวนองค์ใหญ่ๆนี่เป้งดีนะองค์นี้อีกหนึ่งองค์นะครับมีสององค์นะนะครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์จัมโบ้นี่สององค์นะครับ อ่าปิดตาหลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูงมีสององค์นะเห็นไหมเนื้อหาแห้งเหมือนกันเลยนะครับ นี่ชอบองค์นี้ก็แคปองค์นี้มาชอบองค์ที่แล้วก็คือแคปองค์นี้นะครับ ดูเป็นไง สุดยอดนะครับ สนใจพระเครื่ององค์ไหนนะครับ ใน hirunamulet นะครับ ก็โทรมานะครับ โทรมาแคปมาคุยกัน แอดไลน์มาได้นะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก เก้า เก้า สอง สี่ นะครับ ติดตามชมคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ